อี พี ที่หนึ่งค่ะ กับ topic นี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ไพ่เทวดานางฟ้านะคะ ไพ่ Romance Angel นะคะ จะบอกสถานการณ์ความรักของคุณณตอนนี้นะคะ ว่าสถานการณ์ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณณวันนี้อัปเดตณวันนี้นะคะ มันจะมีสถานการณ์อะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไป เราจะอัปเดตกันทุกอาทิตย์แล้วกันนะคะ กับไพ่ Romance Angel กับสถานการณ์ความรักของคุณมาดูพร้อมๆกันเลย นึกถึงหน้าของใครคนนั้นของคุณไว้นะคะ แล้วอธิษฐานถามไพ่ไปพร้อมๆกัน ว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะ ไพ่ Romance Angel ค่ะ สถานการณ์ความรักของ เอฟ ซี พี่เมย์กับใครคนนั้นของเขาในหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ พี่เมย์จะจับไพ่ออกมาหกใบนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สอง เรื่องราวของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ใบที่สาม ใบที่สี่นะคะ ใบที่ห้าค่ะ และใบที่หกค่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไพ่ Romance Angel นะคะ จะมาบอกว่าอย่างไรบ้าง มันมีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคู่ที่เขาเรียกว่านะคะ เขาเรียกว่ารู้กันได้ด้วยใจนะคะ รู้กันได้ด้วยใจ สัมผัสกันได้ด้วยใจ รู้กันได้ด้วยสายตานะคะ อาจจะไม่ต้องพูดคุยกัน สามารถส่งความรู้สึกถึงกันได้นะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ มีพลังจิต เขาเรียกว่ามีพลังของความรู้สึกที่สามารถส่งถึงกันได้นะคะ เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าสามารถสื่อถึงกันโดยที่ไม่ต้องพูดนะคะ มองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องพูดออกมาก็รู้แล้วนั่นเองนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่ที่สามารถสื่อสารกันได้ด้วยใจนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Romance Angel บอกว่านะคะ Unrequited Love นะคะ ณ ตอนนี้พลังงานนะคะ ความรักของคุณต้องการให้คุณทั้งคู่นะคะ เชื่อมั่นในความรักของคุณทั้งคู่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นจงเชื่อมั่น ในความรักที่จะเกิดขึ้นในต่อไปข้างหน้าพลังงานความรักของคุณนะคะ มันยังไม่ดึงดูดเพียงพอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลามันอาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่ทำให้คุณห่างเหินกันไป แต่คุณสามารถที่จะส่งต่อความรักให้คู่ของคุณนะคะ พลังงานความรัก พลังงานความผูกพันยังไม่มากพอ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้หันมาใส่ใจดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากมีความรักกับตัวเองพัฒนาตัวเองให้เยอะๆ แล้วส่งต่อความรักของคุณให้กับคู่ของคุณนะคะ มาดูอีกนะคะว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นอีก Let go of control issue นะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวนะคะ ที่เกิดขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่พัฒนาไปอย่างช้าๆนะคะ เขาเรียกว่าพัฒนาไปไม่ได้อย่างใจนั่นเองนะคะ เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องราวเหล่านั้นซะก่อนนะคะ ให้เรื่องราวเหล่านั้นผ่านพ้นไปและการพัฒนาความสัมพันธ์ถึงจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา forgiving and learning ถ้ามันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น จงให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ การให้อภัยนะคะในความสัมพันธ์ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ไพ่เทวดานางฟ้าบอกว่าถ้ามันเกิดกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ จงให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น เพื่อที่จะปรับเข้าหากัน เพื่อที่จะไปกันต่อและพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยการเรียนรู้และการให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ และไพ่ใบที่ห้ามาบอกว่า love yourself first นะคะ เหมือนที่พี่เมย์พูดไปเมื่อตอนต้นเลยนะคะว่า unrequited love นะคะ พลังงานความรักมันยังไม่เพียงพอ คุณต้องหันกลับมา เขาเรียกว่าแรงดึงดูดความรักยังไม่มากพอ คุณต้องหันกลับมารักตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างที่พี่เมย์บอกนะคะ ไพ่บอกว่า love yourself first ให้หันกลับมาดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ และความรักที่คุณมีให้กับตัวเอง การที่คุณพัฒนาตัวเองนะคะ ออร่า หรือว่าพลังงานความรักเหล่านั้นรอบตัวคุณมันจะดึงดูดความรักนะคะ เข้ามาใกล้คุณแล้วความรักของคุณกับคู่ของคุณจะสามารถพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว ในเมื่อคุณมีความรักเต็มเปี่ยมให้กับตัวเองนะคะ คุณก็จะมีความรักอันเต็มเปี่ยมเหล่านั้นดึงดูดคู่รักของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ความรู้สึกรักจะต้องมีเต็มหัวใจนะคะ อย่าให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าขาด เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณขาด สิ่งเหล่านั้นเขาจะวิ่งหนีคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักกับตัวเอง ให้รู้คุณค่าของตัวเอง รักตัวเองนะคะ ให้มีความรักเต็มเปี่ยมในหัวใจ แล้วมันจะดึงดูดเรื่องราวของความรักดีๆ เข้ามาหาคุณแล้วคุณสามารถพัฒนาความรักของคุณไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ และไพ่ใบนี้ขึ้นมา Chemistry นะคะ ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ยังต้องการอย่างที่บอกว่าเพิ่มเติมความรักให้กันนะคะ พลังความรักที่มีกับตัวเอง แล้วมันจะส่งเสริมเคมีของคุณทั้งคู่นะคะ ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ เคมีของคุณนะคะ จะเป็นแรงดึงดูดให้คุณทั้งคู่สามารถที่จะพัฒนาความรักของคุณทั้งคู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะ เอฟ ซี พี่เมย์ถ้ามันเกิดเรื่องราวอะไรนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ ให้ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับเหตุการณ์เหล่านั้นว่าเราได้ ข้อคิดและได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งเหล่านั้น และนำสิ่งเหล่านั้นมาใช้เป็นแนวทางในการที่จะปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ให้ไปกันต่อได้อย่างไรนะคะ การที่เรานะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการที่เรารักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มอบความรักให้ตัวเอง มีความรักเต็มเปี่ยมหัวใจ มีความรักอย่างล้นเหลือให้กับผู้คนและความรักเหล่านั้นจะดึงดูดความรักดีๆ คนรักของคุณเข้ามาและพัฒนาความรักของคุณไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ